สามีหนิงปณิตาโพสต์เชียร์ตำรวจจวกม็อบเป็นคนไทยหรือเปล่า จินจรินสามีหนิงปณิตาโพสต์เชียร์ตำรวจปมสลายการชุมนุมจวกเป็นคนไทยหรือเปล่าระบุบ้านเมืองเราเป็นแบบนี้มานานแล้วจากเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ากระชับพื้นที่และสลายการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรที่บริเวณแยกปทุมวันโดยใช้มาตรการจากเบาไปหนักใช้น้ำแรงดันสูงผสมสารเคมีฉีดเข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุมและเกิดเหตุการณ์ชุลมุนกันขึ้นจนไปสู่การบาดเจ็บเมื่อช่วงหัวค่ำของวันที่ 16 ตุลาคมตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้นจนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เจ้าหน้าที่ดำเนินการกับกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งล่าสุดใน Twitter ได้มีการแชร์ภาพข้อความการแสดงความคิดเห็นของจินจรินธรรมวัฒนะซึ่งเป็นสามีของหนิงปณิตาธรรมวัฒนะนักแสดงและผู้จัดละครโดยมีข้อความระบุว่าทำไมทุกคนออกมาว่าตำรวจใช้ความรุนแรงถ้าวันนี้ตำรวจโดนทำร้ายมีใครจะพูดแบบนี้ไหมทำไมคุณไม่เคยคิดบ้างตอนเสื้อสีไรนะไม่พูดดีกว่าแรงกว่าเผาบ้านเมืองไม่เห็นโดนด่าจินจรินระบุต่ออีกว่าตำรวจทหารโดนด่าโดนทุกอย่างจากการที่ต้องปกป้องสิ่งที่คนพวกนี้ทำเนี่ยไล่ม็อบที่จุดยืนยังไม่มีเลยคิดจะล้มเจ้าเป็นคนไทยหรือเปล่าบ้านเมืองเราเป็นแบบนี้มานานแค่ไหนถ้าไม่มีเจ้าเราจะมีวันนี้ไหมสำนึกกันบ้างบรรพบุรุษของพวกคุณก็มีวันนี้เพราะใครไปถามนะถ้าเขาตอบว่าเขาไม่รักเคารพเจ้านายที่เขารักสักพระองค์ผมว่าพวกคุณออกไปจากประเทศไทยทั้งตระกูลโดยจินได้ระบุต่ออีกว่าคนเราต้องมีความกตัญญูต่อแผ่นดินประเทศและสำคัญที่สุดราชวงศ์ของเจ้านายทุกพระองค์ถ้ารับไม่ได้ก็ไปอยู่ที่อื่นซะประเทศเรามีเป็นแบบนี้เป็นร้อยๆปีสำนึกบุญคุณบ้างนะพวกมึงไม่คู่ควรกับประเทศไทยปลอเผื่อครอปไม่หมดเลยลงที่เขียนตรงนี้รับไม่ได้ก็ unfollow ไปนะครับผมไม่สนผมสนคนที่รักในเจ้านายของเราทุกพระองค์ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะรักทุกคนค่ะ